วันที่ 19 มีนาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่า ขณะนี้ได้สอบถามความคืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้ว ทราบว่าคณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องได้มีการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งจะมีการประมวลข้อมูลและส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาข้อเสนอแนะทั้งหมดและจะมีการนัดประชุมใหญ่ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ค่ะเมื่อถามว่านโยบายดังกล่าวเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาจะต้องมีการนัดพรรคร่วมรัฐบาลนอกรอบเพื่อหารือในเรื่องนี้อีกหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าแน่นอนก่อนจะหารือก็ต้องนำผลการประชุมจากคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งตอนนี้กำลังสรุปอยู่ไม่อยากให้มีการสับสนในแง่ของข้อมูลและยืนยันว่าประชาชนยังคงมีหวังค่ะ